เรื่องนี้ค่ะแม่บ้านถึงกับขนลุกนะคะน้องอีสเตอร์เนี่ยลูกสาวแตงโมเห็นนั่งร้องไห้หน้าห้องน้ำทุกวันค่ะหลังจากเธอเนี่ยมีการพลัดตกน้ำเสียชีวิตนะคะเรียกได้ว่าข่าวนี้ค่ะเป็นอีกข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะเมื่อโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาค่ะที่เธอเนี่ยพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากมีการล่องเรือเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการระดมกำลังค้นหาช่วยกันตามหาอย่างเต็มความสามารถค่ะตอนนี้นะคะมาถึงวันนี้เนี่ยเอ่อก็ได้ได้ว่าระยะเวลาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะต่อมาทางด้านของ แอนนาทีวีพูค่ะออกมาเผยว่าแตงโมนิดาเนี่ยใส่ชื่อลูกสาวบุญธรรมก็คือน้องอีสเตอร์เนี่ยในประกันอุบัติเหตุโดยได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าคนคนนั้นจะรู้ไหมว่าโมเนี่ยใส่ชื่อลูกไว้เพื่อที่จะรับผลประโยชน์ในอุบัติในประกันอุบัติเหตุนะคะเธอเนี่ยควรจะรักเขาแล้วก็ดูแลเขาให้เหมือนที่เขาดูแลเธอแล้วก็รักลูกเธอนะคะทีนี้ค่ะพอจบเรื่องราวของประกงประกันไปแล้วเนี่ย เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด ก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุว่าลูกสาวถ้าแบบว่าลูกสาวถามนะถามน่าจะเป็นแม่บ้านถามว่าทำไมมีโมมานั่งร้องไห้หน้าห้องน้ำทุกวันเลยมีไม่รักเราแล้วหรอถึงไม่ให้อยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะลูกสาวเขาก็ได้มีการถามแม่บ้านแม่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าถึงกับขนลุกเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีการถูกลบออกไปก่อนที่ทางเพจค่ะจะมีการออกมาอัปเดตแล้วก็โพสต์ระบุข้อความอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกว่าในเรื่องของที่น้องร้องไห้เนี่ยให้ฟังจากปากแม่แอนนาเองแล้วกันเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคนใกล้ตัวนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ยเด็กเนี่ยมีการสื่อสารได้เด็กเขาเห็นนะแล้วเด็กไม่โกหกด้วยค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม